AtimeShop ช็อปเลยตอนนี้ที่ Line @AtimeShop
ทำไมไม่ตบมือดาด้า
อ้าวลืมปรบมือก่อนเย้
เนี่ยทำเสีย feel ไปหมดเลย สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของ ATime Shop แล้วทุกๆวันศุกร์นะคะ เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงเจอกันนะจ๊ะ
ใช่แล้วนะครับ ติดตามได้เลยทางหลายช่องทางนะครับ YouTube AtimeOnline Channel หรือว่าทาง Facebook Fanpage FM Station ก็ได้นะ
ดูไลฟ์ตอนนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสินค้าต่างๆ
จ้า
ที่อยู่ในร้าน ATime Shop ของเรา
บอกเลยว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็พูดไปแล้วถึงหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เอาใจคนเข้าครัวชอบทำอาหารกันไปก็คือเรื่องของกระทะคิชเช่นดีแล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นของหม้อทอดลมร้อ่น
พูดมาดีดีมาก ดีไง ใช หม้อทอดไร้น้ำมัน
หม้อทอดไร้น้ำมัน
ใช่แล้วค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบเข้าครัวนะคะ ก็จัดกันไปซื้อกันไปตอนนี้ก็ยังซื้อได้อยู่เช่นกัน
ใช่จ้ะ ถูกต้อง
แต่ว่าใน ATime Shop ของเราค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผลิตภัณฑ์ที่แบบเสริมความงาม สวยๆ ดูแลผิวพรรณดูแลผิวกายของเรานะคะ ก็มีอีกเยอะเลย ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาให้ได้ดูกันนะคะว่าของเด็ดๆที่คุณผู้ชมควรจะต้องซื้อ
จ้ะ
วันนี้มีอะไรบ้าง
บอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดเลยเพราะแต่ละสินค้าที่เรามาเนี่ย
ค่ะ
นอกจากคุณภาพจะดีเลิศมากแล้วใช้แล้วก็เห็นผลมากแล้วเนี่ยราคายังคุ้มค่ามากจริงๆด้วยนะครับ
ใช่ วันนี้เรามีโปรเด็ดมาก ๆ เลย อย่างแรกนะสำหรับใครที่ชอบแบบสบู่สมุนไพร
จ้ะ อือหือ
Herb Plus นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มีโปรพิเศษด้วย และเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าจุดเด่น ๆ ของ Herb Plus มีอะไรทำไมคุณต้องซื้อ
หรือถ้าเกิดใครที่ชอบทานคอลลาเจนแบบนี้มาลองคอลลาเจนรูปแบบใหม่ดีกว่าที่เป็น
ค่ะ
กัมมี่ด้วยทานไปทานง่ายทานวันละ2เม็ดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ผิวของเราเนี่ยก็จะดูเปลี่ยนไปดูนุ่มนวลดูสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่แบบเคี้ยว และอีกหนึ่งตัวค่ะสำหรับใครที่ชอบผลิตภัณฑ์ในการดูแลผิวกายนะคะก็สามารถที่จะไปดูกันได้เลยสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเมกามินั่นเอง
จ้า จ้า
ของเขาดียังไงและโปรจะเด็ดยังไงบ้างนะคะ ไปชมเลยค่ะ
อาบน้ำก่อนไหม อาบน้ำกันอาบน้ำกัน อาบน้ำเลยอาบน้ำเลย อาบน้ำกันอาบน้ำกัน ตามน้ำเลยตามน้ำเลย อาบน้ำก่อนไหม
อาบน้ำก่อนไหมอาบน้ำก่อนไหมลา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 อาบน้ำกันอาบน้ำกันไปไปแกเอาจริงป่ะตอนแรกเปิดอ่ะ
ก่อนไหม นี่ ฮะ ยังไง
นึกว่าปอบ
ก็ใช่อะสิ
วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของผิว
พัน
พูดเรื่องของผิวพรรณ
ค่ะ
เวลาเรากลับบ้านเราต้องอาบอะไร
อาบนำค่ะ
อาบน้ำนะครับเราก็ต้องถูสระอะไร
สบู
ถูก่ต้อง
เรื่องของทำความสะอาดผิวสำคัญมากๆเลยเนาะ
สำคัญเพราะอะไรรู้ป่ะเธอถ้าเราอยากให้ผิวพรรณดี
ค่ะ
ทาครีมไปยังไงเนี่ยถ้าผิวมันสกปรกหรือมันแบบอุดตันหรือมันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบเราทำความสะอาดผิวไม่เพียงพอ
มันก็จะยิ่งแบบหมักหมมหมักหมมหมักหมมไปเรื่อยๆเข้าใจป่ะดังนั้นเนี่ยการทำความสะอาดผิวให้สะอาดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ใช่ค่ะเฮ้ยถ้าเกิดบางคนอ่ะทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าก็โอเคแล้ว
พอไหม
มันไม่พอไงในยุคปัจจุบันนี้ว่าในปัจจุบันนี้โลกของเราอ่ะมีทั้งมลพิษต่างๆฝุ่นควันละอองต่างๆมันทำให้ผิวของเราสกปรกมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำความสะอาดผิวนะคะคุณก็ต้องใช้เรื่องของอุปกรณ์ในการทำความสะอาด
ไม่พอใช่ ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง
โดยเฉพาะสบู่นั่นแหละ
ถูกต้อง ATime Shop ของเรานะครับก็เลยมีตัวช่วยดีๆที่เรากำลังพูดถึงก็คือเรื่องของสบู่
ค่ะ ใช
เนี่ยนะครับมาฝากกันด้วยนั่นคือสบู่สมุนไพร
่
HerbPlus นั่นเองจ้า
แล้ววันนี้จะให้ด้ากับออกมาพูดเรื่องของสบู่สมุนไพรเราก็จะไม่มีความรู้ในเรื่องของสมุนไพรอย่างดีเพราะฉะนั้นเราต้องหาผู้เชี่ยวชาญมาเล่าให้ฟัง
ถูกต้อง เพราะว่าเอาจริงสมุนไพรที่อ่องถนัดคือตะไคร้ เพราะว่าปักตะไคร้บ่อยเพราะว่ายังบริสุทธิ์
<laughs> ทำไมอ่ะ อ๋อไม่น่าล่ะช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากออกปักตะไคร้ฮะ
ดาดา ฉันปักกระฝนต้องหยุด
อ่อง ลักษณะของเธอเย็บโพรงแล้ว
แล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญของเราเลยดีกว่าต้อนรับคุณหนิงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณหนิงครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของสบู่สมุนไพร Herb Plus สักนิดหนึ่งละกันนะคะ
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่า Herb Plus เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักแหละว่าเป็น
ใช่
ค่ะ
แบรนด์ที่เก่งเรื่องของการหยิบสมุนไพรเนี่ยมาสกัดทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ใช่ ใช่คือเราเกิดต้นจากคลินิกมาก่อนใช่ไหมคะแล้วก็มีคุณหมอที่เรียกว่าอยู่เชี่ยวชาญด้านนี้คือจบจากแพทย์แผนปัจจุบันเขา
จ้ะ
ค่ะ
ก็เลยเหมือนแบบเรามาทางสายสมุนไพรเต็มที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เราก็เลยคิดว่าสมุนไพรสามารถจะเอามาปรับให้มัน
ครับ
modern ได้เรายุคใหม่แล้วเราก็ต้องเอาของใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา
ครับ
เสริมกับสมุนไพรให้เราสามารถจะสวยได้เต่งตึงได้หน้าดีได้
เป็นยังไงอธิบายถึงสบู่ของเราหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
คือสบู่นี้ทำมาเนี่ยแรกใช้เองด้วยเพราะเรารู้สึกว่าในตลาดยังไม่ตอบโจทย์แล้วก็อีกอย่างบางทีบางคนใช้ไปเนี่ยค่ะมันจะรู้สึก
จ้ะ
หอม
ว่าหน้าแห้ง
ค่ะ
คืออันนี้สบู่เป็น facial นะคะเป็นหน้าเพราะว่าอยากจะให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ต้นๆคือหน้าสะอาด
ค่ะ
เพราะว่าอย่างแรกที่คุณจะต้องแบบว่าคุณแต่งหน้ามาเต็มที่สวยออกไปแล้วคุณกลับมาสิ่งที่ต้องดูแลที่สุดก็คือการ clean เอาของสกปรกเนี่ยออกไป
เออจริงอันเนี้ยสำคัญ
จริง
ใช่ใช่ค่ะ
สำคัญ
จริงอย่างที่บอกไปค่ะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำความสะอาดหน้าไม่ดีนะคะต่อให้ใช้ครีมแพงแค่ไหนมันก็ไม่ช่วย
ค่ะ ใช่ เคยเจอมาแล้วค่ะยกมือคืออันนี้เราก็เลยคิดว่าเราต้องหาสิ่งดีๆเนี่ยแล้ว
ถูก จ้ะ
clean ให้มันสะอาดหมดจดคืออย่างหญิง
อืม
อืม
เนี่ยจะชอบให้บางทีหน้าให้มันแบบแห้งให้เป็นปื๊ดหน่อยแต่
ค่ะ
ครับ
บางทีพอปื๊ดๆเกินไปเนี่ยล้างแล้วหน้ามันแห้ง
อืม
อืม
ทีนี้เราก็เลยเอาตัวเนี้ยพวกเนี้ยใส่วิตามินอ e เข้าไปต้องไล่ทีละ
ครับ
อ๋อ
ตัวเลยว่าทำไมมันแบบเกิดขึ้นมา
เอาล่ะก่อนที่จะไปบรรยายว่าแต่ละก้อนแต่ละตัวนี่มีคุณสมบัติอะไรยังไงมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างนี่นะครับ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาทั้งทีสวยงามแบบนี้เป็นสบู่สมุนไพร
<chuckles> ค่ะ
HerbPlus เราต้องไปดูหน่อยว่าโปรโมชั่นที่เอามาฝากกันราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างไปชมกันครับ
ค่ะ
โปรสุดคุ้มวันนี้ซื้อสบู่สมุนไพร HerbPlus 2 กล่อง แถมฟรี เจลแอลกอฮอล์1หลอด และสเปรย์แอลกอฮอล์1ขวด จากปกติ 2,200 บาท พิเศษเฉพาะ AtimeShop ให้คุณจ่ายในราคาสุดคุ้มเพียง 1,490 บาทเท่านั้น โทรเลยที่ 02-113-1933 หรือเลือกช็อปได้ที่ Line @AtimeShop.
หนึ่งกล่องจะเห็นได้ว่าทำไมถึงมีถึง
ค่ะ
3สี3 สูตร
สามสีเลยบอกทีละสีเลยค่ะมันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะอย่างแรกอันนี้นะคะเป็นพวกวิตามินซีนะคะผสมกับ mixed berry ซึ่ง mixed berry นี่มีทั้งหมด 8 ชนิดด้วยกันมีตั้งแต่
นี่ ค่ะ
ทับทิมสตรอเบอรี่พวกตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดเลยนะคะ blackcurrant
อืม
หอม
ต่างๆนะคะ
อืม
ใช่แล้วเราก็จะใส่ผงวอลนัทเข้าไปด้วยเพื่อการ scrub นะคะ
อ๋อเป็นสครับไปในตัวด้วย
ใช่ค่ะแต่ไม่ scrub แบบรุนแรงแบบนะคะคือเป็นผงที่แบบบางเบาทำให้คุณรู้สึกว่าเออ
อืม
scrub แล้วก็ยังแบบให้เซลล์ที่มันไม่ดีเนี่ยหลุดลอกออกไปนะคะ
ครับ
ซึ่ง mixed berry ตัวนี้ก็คือเรื่องผิวขาวนั่นเอง
ค่ะ
จ้ะ
เราพอเอาตัวเซลล์ที่มันตายออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีการบำรุงเข้าไปด้วยพร้อม
อ๋อ
อืม
กัน
ค่ะอันนี้ถามนิดนึงใช้กับผิวกายด้วยได้ป่ะ
ค่ะ จริงๆแอบใช้ได้
อ่ะอย่างตัวนี้ก็คือเป็น mixed berry
อืม
Mixed
mixed
ก็คือจะเด่นเรื่อง
Berry
berry
วิตามินซีใช่ไหม
วิตามินซีค่ะ
ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใส
ผิวกระจ่างใสริ้วรอยดูจางลง
ใช่ค่ะ รู้รอย
แล้วก็เอาพวกแผล
ใช่ใช่ค่ะ
รอยดำต่างๆ
เป็นจากสิวรอยดำที่ก้อนที่สองบ้างค่ะตัวนี้คืออะไรคะ
ค่ะ นี่ค่ะ ก้อนสุดแพงค่ะตอนนี้ราคาทองพุ่งนะคะ
ใช่จ้ะ
ค่ะ
ทอง 24K ค่ะ <laughs> แล้วก็มีโสมด้วยค่ะ
อุ้ยตายแล้วเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ตอนนี้ราคาทองพุ่งก็จริงแต่ว่าราคาเราไม่ขึ้นนะคะ
จ้ะ
ยังคงเดิมแล้วก็อันนี้นะคะ
อืม
นอกจากโสมเนี่ยเขาเรื่อง anti aging สูงด้วยนะคะ มีสาร anti oxidant สูง ดังนั้นเนี่ยช่วยเกี่ยวกับเรื่องลด wrinkle ต่างๆรอย
อืม
อืม
ต่างๆ ที่อยู่ตามเนี่ยค่ะ ตาตามอะไรผิวข้างๆของเราเนี่ยค่ะ หรือรอยหลุมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะฟื้นฟูขึ้นด้วยค่ะ
อ
อืม
ซึ่งอันนี้คือแนะนำมากเพราะผู้ใหญ่ชอบกลิ่นก็จะหอมๆออกแบบ
ืม
ใช่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดๆละมุน
โอ้จริงแต่อันนี้ก็จะกินแบบ
มันมีแบบ
ละมุน
จินเสงใช่ไห
ใช่มี
ค่ะ
มโส
โสม
เพราะ
ม
ไม่ใช่โคไม่ใช่ Korea ต้องเป็น Korean ginseng ด้วย
Korean ginseng
ค่ะใช่โสมต้องมาจากเกาหลี
<laughs> ค่ะ ใช
เกาหลี
ด้วยอัน่นี้
ใช่ค่ะ
อุ้ยอันนี้ดีอันนี้นี่แบบว่าผู้ใหญ่น่าจะชอบกลิ่น
อืม
คือ
ใช่
หอมนี่ไง
รากโสมเข้าไปด้วย
อุ้ยคุณผู้ชม
<laughs>
นี่โสมแพงด้วยนะจะบอกให้แล้วเนี่ยใส่
ค่ะ
ใช่
รากโสมลงไปเลยอ่ะ
เข้าไปข้างในให้ดู
เห็นไหม
ถ้าเกิดดูจากกล้องเห็นมาถ้ากล้อง close มาเนี่ยต้องกันอย่างนี้เนาะเนี่ยนี่คือ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
รากโสมนะคะเนี่ยอยู่ข้างในเลยเฮ้ยมันเลิศมากจริงและ
ยจริงด้วยแก แล้วต้องเห็นเกล็ดทองไหมเธอพลิกอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
นี่ที่
นะด้า
อ่ะทอง
โอ้ตายแล้ว
ค่ะ
24K นะคะอันนี้เลิศมาก
อ่ะอันนี้ก็คือดูแลเรื่องของริ้วรอยต่างๆ
ค่ะ ใช่
อืม
นะอันนี้ล่ะครับ
ค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็นสูตรมังคุดนะคะแล้วก็จะใส่เป็นแบบว่ามีเกล็ดมีไทสครับให้ด้วยนะคะเป็นผงของมังคุดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ช่วยทำให้คุณเนี่ยช่วยสครับแบบเบาจะเบากว่าไอ้ตัวแรกนะคะที่เป็นวิตามินซีอันนั้นแล้วที่หนิงใส่ผงวอลนัทอันนี้จะบางเบาลงมาหน่อยเพราะว่าใช้ในการที่ทำให้ผิวกายสะอาด
อืม ครับ อือหือ
anti bacteria ต่างๆนะคะที่อยู่ตามผิวนะคะตอนนี้เราต้องรักความสะอาดนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงนี้แบบว่า
อืมใช่
ฝนก็ตกอะไรอย่างเงี้ย
ใช
หน้า
นะคะ
่
ฝนเนี่ยค่ะ
ใช่แล้วก็มังคุดแล้วก็มีน้ำผึ้งด้วยซึ่งอันเนี้ยช่วยในการที่ทำความสะอาดได้ดีมาก
เขาจะช่วยแบบต้านการอักเสบอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะมังคุดอะดังนั้นอะผิวหน้าอย่างเราที่เป็นผิวหน้าแบบบอบบางแพ้ง่าย
ใช่ช่วยอักเสบค่ะ พวกสิวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อักเสบง่ายรอยแดงเพราะว่าคือหน้าเราบางชีปา
น่าตบปากน่าตบปากมาก
<laughs> นาน่าอย่าตบปากเพื่อนสิ
เอาเหรอ
เดี๋ยวหนิงขอผ่านก่อนต้องวิ่งไปข้างหลังก่อน
โอ้ย
คุณหญิงเหยียบมาช่วยมาเป็นเกราะกำบังให้ออกหน่อย
ไม่ใช่แค่บอกว่าผู้หญิงสาวๆอย่างเดียวนะผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็ต้องมาดูแลเรื่องของผิวหน้าแล้วก็
ใช่
ใช่ค่ะ
ผิวกายด้วยเช่นกัน
แต่ว่าวันนี้มา ATIME Shop ทั้งทีนะครับมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแน่นอนจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ค่ะ
โปรสุดคุ้มวันนี้ซื้อสบู่สมุนไพร HerbPlus 2 กล่อง แถมฟรี เจลแอลกอฮอล์1หลอด และสเปรย์แอลกอฮอล์1ขวด จากปกติ 2,200 บาท พิเศษเฉพาะ AtimeShop ให้คุณจ่ายในราคาสุดคุ้มเพียง 1,490 บาทเท่านั้น โทรเลยที่ 02-113-1933 หรือเลือกช็อปได้ที่ Line @AtimeShop
สเปคฉันแบบไหน อ๋อรู้แล้วแบบนี้ ตอบใครได้ทันที ตอบโจทย์ที่ใจตามหา จากคนนี้ฟินเลย บอกตรงรักจุงเบยอยากอวดทุกคนเลย นี่แหละที่เรามานานคอยมานานเจอคนเดียวไม่ต้องการใคร บอกตรงพวกเรารัก เบเชอร์ออร่าคอลลาเจนจุงเบย
โอ้ยวันนี้เขามาสายแบวอ่ะ
พูดเลยนะครับ
ค่ะ
ขอโทษคุณผู้ชมด้วย ที่เราต้องมาดูอะไรกันแบบนี้ก่อนทุกครั้งไป
นี่เชื่อไหมบางคนรอนะ
ทุกสัปดาห์
วันนี้จะมาเต้นเพลงอะไร
เธอ
ฮะ
เรตติ้งช่วงเนี้ย
ดีมาก
ต่ำที่สุดเลย พูดจริงๆ
นี่ก่อนที่จะเริ่มรายการนะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งฉันขอสวยก่อนเธอไม่ทันละเนี่ย
อย่างหนึ่งสองสาม นะ
อะไร
เฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยวต้องเตรียมอันนี้ก่อนเตรียมอันนี้ก่อน
ทำอะไรอะทำอะไรอย่าเพิ่ง
ก็จะกินอาหารเสริมไง
ต้องเอียงมือด้วยเดี๋ยวคนไม่เห็น
ก็จะกินนะ
กินวิตามินเยอะขนาดนี้ไม่กลัวตายหรือยังไงเธอต้องทำแบบฉันสิ
ทำยังไงอะ
ฉีดเข้าเส้นเลยเธอห้ามสิเดี๋ยวมันฉีดเข้าไปห้าม
อ๋อง โอ๊ย อ๋องอย่าอ๋องอย่านะหาว่าด้ากินเยอะดูสินี่กินแค่กำเดียวอ่องเล่นฉีกเข้าเส้นน่ากลัวกว่าอีกอะเอาอย่างนี้
ทำไม
ในเมื่อเราทั้งสองคน advance ทั้งคู่มันต้องหาคนที่มัน balance ตรงกลางแล้วแหละ
นี่คือการแสดงเพื่อเข้าแขกรับเชิญ เข้าใจยัง ขอต้อนรับศิลปินยุค 90 คนนี้ดาวโอเกะค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ต้องร้องเพลงเปิดตัว
บางที
อย่าเกิดเป็นผู้ชา
อย่าเกิดเป็นผู้ชาย
ยจะแอบชอบใคร
จะบอกร้อง ให้ก็ได้
ก็ได
ทางด้านนี้ก็คือเมโลดี้ไม่ถูกเลย
้
<laughs> ไม่ถูกสักตัว
เอาล่ะน้องดาวโอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบ
สวัสดีจ้า แต่ว่าล่าสุดอะเราเห็นดาวอัพรูปอยู่ในป่าในเขา
ตอนนี้มีถ่ายละครเรื่องหนึ่งที่ของช่องวัน
อืม
42 ตอน
ว้าว
เข้าป่า 42 ตอน
อยู่แต่ในป่าเหรอ
เลิศ
มีอยู่ช่วงหนึ่งคือไหม้แบบไหม้จริงๆคือมันโหด
ก็อยู่ในป่าจนถึงขั้น
อยู่แต่ใน
มาก
ล่าสุดอะ
ป่าเธอยังไง
ฉันต้องร้องเพลงต้อนรับมันกลับมาแล้วนะ
ร้องว่า
เพลงอะไร
เมาคีล่า
ล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เพราะว่าอยู่ในป่าไงเพราะอะไรไหมไปทำงานตากแดดตากลมแต่ผิวเธอทำไมยังดูดีขนาดนี้
ไม่แต่ฉันงงว่าเธอ
คือจะบอกว่าดาวอ่ะเป็นคนที่กลัวเรื่องผิวมาก ซึ่งตอนนี้จริง ๆ แล้วผิวไหนก็สวยนะ สีไหนก็สวย
เออ
เออ
แต่ต้องมีสุขภาพผิวที่ดี
ใช
อืม
วิ่ธีที่เราดูแลตัวเองคือถ้านอนได้นอน
อืม
อ๋อ
ให้นอนให้ได้เยอะๆ อันนี้สำคัญมากนะคะ 8
ค่ะ
ค่ะ
ชั่วโมงต่อวัน กินน้ำเยอะๆ แล้วก็ออกกำลังกายบ้าง พยายามหาเวลาอะไรอย่างเงี้ยพี่ดา
อืม
อืม
คือพื้นฐานเทคนิคดูแลตัวเองมันก็ต้องทำให้มันเป็น
ค่ะ ใช
ใช่
่ใช่
กิจวัตร
ใช่ใช่ใช
ดื่มน้ำพัก่ผ่อนได้เพียงพอทานอาหารได้ครบ5หมู่อะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องทำอยู่แล้ว
แต่ว่า เมื่อก่อนฉันเคยเห็นเธอแอบกินคอลลาเจนฉันเห็นเธอชง
อ่า
พี่คอลลาเจนอ่ะเป็นสิ่งที่เราอ่ะทานตลอด ด้วยความที่เราอ่ะเป็นชะนีขี้ลืมบางทีก็อ่ะลืมซื้อน้ำ
ไงเออ เออ
เออ
บางทีก็อ่ะลืมกินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
เออ
เออ
รู้สึกว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราสักเท่า
เพราะว่านี่ก็
ค่ะ
ไหร่
ทำการนู่นนี่ต้องวิ่งหลายงาน
ใช
ใช่อะไรอย่างเงี้
่
เออ
ยค่ะ วิธีของดาวดาวไปเจอตอนแรกเนี่ยดาวกินที่เป็นรูปแบบ
คือ ค่ะ
gummy
จ้า
พี่อ๋องเคยเห็นไหมดาวว่าคนไทยน่าจะ
เค ย
เคยเคย
เคยเห็นแต่อาจจะไม่เคยลอง
อืม
อืม
เป็น gummy ที่ดาวสั่งจากอเมริกา
อืมที่อเมริกาเขาฮิตมากเนาะ
ใช
ใช่เป็นกัม่มี่กินได้เลย
เวลาตัวอาหารเสริมเขามีหลายแบบแบบบำรุงนู่นนี่อะไรเต็มไปหมดเลยอะอาหารเสริมเยอะมากเป็นในรูปแบบของกัมมี่
ใช่ เขากินกันเป็นเรื่องแบบปกติเลยนะ
อืม
คือดาวก็เลยแบบสั่งกินจากตรงนั้นมาโดยตลอด แล้วมันก็ตอบโจทย์ที่สุด
อืม
นี่แนะนำตัวนี้
ค่ะ
BESTURAL Aura Collagen
นี่ไง
อันนี้ดีจริง ๆ คุณผู้ชม ดาวกินเองจริง
เออนี่ไง
ๆ พี่ด้าลองชิม
มันเป็นแบบ มันเป็นแบบ gummy เป็น gummy ใช่ไหมแล้วก็เคี้ยว
มันอร่อยจริงๆ
ก็ไม่ได้แคร์
โอ้
หลายคนมองว่า
แก
เฮ้ย มันเป็นขนมอ่ะ
นี่
เหมือนกินขนมเลยเนาะ
เฮ้ยจะบอกว่าอร่อยมากคือแบบทานง่ายมากเลยอ่ะ
อืม
ใช่
ระหว่างที่ดาด้ากินเนี่ยเราไปฟังโปรโมชั่นกันก่อนเพราะว่ามาที่ AtimeShop ทั้งทีเนี่ยมีราคาดีๆมาฝากกันแน่นอนครับ
ไปค่ะ
โปรสุดคุ้มวันนี้ซื้อ BESTURAL Aura Collagen 3 กระปุกแถมฟรีอีก 1 กระปุกจากปกติ 1,650 บาท พิเศษเฉพาะ AtimeShop ให้คุณจ่ายในราคาสุดคุ้มเพียง 1,300 บาทเท่านั้น โทรเลยที่ 02-113-1933 หรือเลือกช็อปได้ที่ Line @AtimeShop
มาพูดคุยถึงคุณสมบัติเขาเรียกว่าส่วนผสมของมันบ้าง
ส่วนผสมในนี้มีอะไรบ้าง
คือแน่นอนเราอยากได้คอลลาเจนเขาก็ใส่คอลลาเจนมาให้เต็มๆ
อืม
แล้วคอลลาเจนเขาคุณผู้ชมมันเป็น Advanced Collagen พี่อ๋อง
อืม
คืออะไร
Advanced Collagen งงไหมคนที่แพ้อาหารทะเลไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาสกัดจากปลาน้ำจืด
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอาการแพ้แน่นอน
ถูกต้อง
อีกอย่างหนึ่งคือเขา hydrolyze มาแล้ว
ไฮโดรไลซ์คืออะไร
การ hydrolyze คือเหมือนอ่ะพูดภาษาพวกเราก็คือเขาย่อยมาให้แล้ว
อ๋
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานไปอ่ะมันจะดูดซึมง่ายกว่าแบบปกติทั่วไปถึง 50%
นั่นหมายความว่าทานไปปุ๊บดูดซึมได้ทันที
ครับ ได้เลย
ถูกต้องแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยคอลลาเจนเรารู้อยู่แล้วมันช่วยในเรื่องของริ้วรอยความ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ยืดหยุ่นต่างๆใช่
ค่ะ
อืม
ไหมคะ
ค่ะ
ก็อันเนี้ยเขาตอบโจทย์มาก
ตอบโจทย์
อืมค่ะ
ตอบทานไปเรื่องริ้วรอยต่างๆก็คือจะดีขึ้น
อืม
แล้วเรื่องผิวขาวกระจ่างใสล่ะ
แน่นอนทุกคนอยากมีผิวที่กระจ่างใส
ใช
ถูกต้อง
่
ก็คือมี L-glutathione ค่ะ
ค่ะ
หลังๆมา L-glutathione นี่คือฮิตมากนะ
ครับ
ใช่
เขาจะไปลดการทำงานของเม็ดสีเมลานิน
จ้า
อืม
ซึ่งเมลานินเนี่ยมันก็คือพวกแบบผลิตเม็ดสีเข้มพอมันทำงานลดลงปุ๊บผิวเราก็จะกระจ่างใส
อืม
อืม
หลายคนก็งงเฮ้ย L-glutathione อันตรายหรือเปล่า
เออ
ไม่ต้องกลัวนะคะอันเนี้ยของ BESTURAL Aura Collagen เนี่ยดาวบอกเลยว่าปราศจากสารเคมีได้มาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่นเลย
ใช่ อ๋
อื
เจ๋ง
ม
อ
มากเจ๋งมาก
ถ้าเรา
นะนอกจากนั้นต้องมีวิตามินด้วย
ใช่วิตามินซีหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินว่าวิตามินซีเนี่ยนะคะมันเป็นตัวช่วยทุกอย่างเวลาเรากินคอลลาเจนก็ต้องกินคู่กับวิตามิน
ค่ะ เออ อืม ใช
ใช
ซี่
่
เวลากินกลูต้าก็ต้องกินคู่กับวิตามินซี
อืม เพราะว่าตัววิตามินซีจะนำพาพวกสารสกัดพวกของคอลลาเจนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายดูดซึมได้ดีมากขึ้น
ถูก ก็คือต้านอนุมูลอิสระช่วยในเรื่องของแบบผิวพรรณได้ดีมากๆแล้วกินแค่2เม็ดพี่
อืม ค่ะ
จ้า
เท่ากับปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน 100% แล้วแต่กินเกินก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเธอเด
แต่
ี๋
นะ
กินเกินไม่เป็นไรใช่ไหม
ยวมันก็ขับออกมาเออ
กินเกินก็ไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
นอกเหนือจากตัววิตามินซีกลูต้าแล้วก็ Advanced Collagen แล้วเขามีน้ำสตรอเบอรี่นะ
อ๋ อ
เนี่ยมันอร่อยตรงนี้แหละเพราะว่า
มันอร่อยมาก
จริงเธอ ไม่เรารสชาติมันดีมากแล้วมันไม่มีความคาวไม่มีอะไรใดๆทั้ง
เออ ไม่
ถูก
สิ้น
เลย
บางคนอาจคิดว่าเอ้ยเป็นแค่เหมือนใส่กลิ่นมาเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย
อืม no
คือเป็นน้ำสตรอเบอรี่ 100% แล้วกินเข้าไป
จ้า
อ๋อ
เท่ากับกินสตรอเบอรี่10 ลูกกินแค่วันละ 2 เม็ดอะพี่
อืมดีอ่ะ สะดวกมากๆเลยอ่ะ
สะดวกมากเหมาะกับชะนีแบบที่ขี้เกียจเหมือนเรามาก
จริง
โอ้อันเนี้ย
ไม่เอาจริงนะก็พกไว้เลยถามดาวแล้วกันว่าพอทานไปแล้วเนี่ยมันคุณสมบัติของมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
คือเราจะบอกนะคะว่าดาวเป็นคนที่ลืม
จ้า
อืม
หลายๆคนมีชีวิตที่เร่งรีบ
อืม
อืม
อันเนี้ยมันง่าย
ค่ะ
มันสะดวก
เออ ชอบที่มันง่ายนี่แหละแก
เออ
แล้วมันครบแล้วยังไงรู้ไหมพอมันครบปุ๊บแล้วมันสะดวกเราทานได้สม่ำเสมอ
อืม
กินวันเดียวไม่ได้เห็นผลนะ
ใช่ถูกต้อง
ใช
ต้องกินต่อเนื่องและเป็นประจำเข้าใจป่ะ
่ ถูกส่วนผสมของเขานะคะไม่ต้องกลัวทุกอย่างได้รับอย.มาหมดแล้ว
อืม
กินแล้วจะอ้วนไหมเพราะว่ามันมีแบบน้ำตาลหรือเปล่าหรือยังไง
พี่
แกมันหยิบกินอีกแล้วเห็นปะ
คะ
คุณผู้ชมคะคำถามวันนี้คุณดาด้ากินไปแล้วทั้งหมดกี่เม็ดนะคะ
ไม่หรอก กินเพลินๆกินเพลินๆไงก็มันมีแบบ natural ไง
โว้ย เนี่ย
natural
ฉันเห็นมันหยิบปุ๊บเดี๋ยวมันต้องถามแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องกิน
<laughs> เท่าไหร่ยังไง
คือ เราจะบอกว่า1เม็ดเนี่ย
เออ
10 แคล
อ่ะกินต่อ
พี่ 10 แคลพี่ได้ยืนอยู่เฉยๆอะ
อ๋อหายใจ
หมดแล้ว
หายใจหมดละ
เออ
หมดแล้วแล้วที่เรา
แล้วกินต่อ
concern มากคือเรื่องน้ำตาล
อืมใช่
อืม
น้ำตาลเนี่ยนะคะ1เม็ดอะ มี1 กรัม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่อ้วนแน่นอน กินครั้งหนึ่งก็คือโดสของมันเนี่ยก็คือต้องกิน
อืม
2 เม็ดใช่ปะ
ใช่
ก็คือ 20 แคล
วันละ2 เม็ดเพียงพอแล้ว
ใช
เออ
ง่ายๆแค่นี้ก่อนนอนนะก่อนนอนหรือว่าต้องกินเช้า
่ เอาจริง ๆ นะกินเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่เราสะดวกค่ะ
อืม เมื่อไหร่ก็ได้
นึกออกก็กิน
ใช
แค่นั้นเอง่อุ้ยสะดวกเนาะ
อืม
อืม
แบบนี้เลยแค่วันละ2 เม็ดเท่านั้นเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแค่นี้ผิวก็จะดูดีแล้ว
ใช่แล้วนะคร
อืม
ั
อืมใช่
บอ่ะแล้วเรื่องของการแบบการผลิตอย่างเงี้ย
เออได้มาตรฐานไหมยังไงบ้าง
เออเขามี certificate หรือเปล่า
คือเราจะบอกเลยนะ ว่าโรงงานที่เขาทำอ่ะ บางโรงงานนะบางคนไปซื้อของกินจากแบบญี่ปุ่นบ้างอะไรบ้างกัมมี่นู่นนี่นั่น
เออเออ
ปรากฏว่าโรงงานนี้ผลิต
อ๋อผลิตและส่งออก
อ๋อ
ใช่คือทุกอย่างเนี่ยได้มาตรฐานหมดเลยนะคะ และที่สำคัญฮาลาลด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทานได้กันทุกคนเลย
อ่า
ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็มี GMP Codex
ครับ
มี ISO ต่างๆ ที่เรียกว่ารองรับเลยว่าได้มาตรฐานจริง ๆ ในการผลิต
ก็คือ รับรองคุณภาพเราสบายใจ
อืม
ถูก
ได้กินไปปลอดภัยแน่นอนนะคร
ใช่
ใช่ค่ะ
ับ
โปรสุดคุ้มวันนี้ซื้อ BESTURAL Aura Collagen 3 กระปุกแถมฟรีอีก 1 กระปุกจากปกติ 1,650 บาท พิเศษเฉพาะ AtimeShop ให้คุณจ่ายในราคาสุดคุ้มเพียง 1,300 บาทเท่านั้น โทรเลยที่ 02-113-1933 หรือเลือกช็อปได้ที่ Line @AtimeShop
เห็นใจฉันไหมใจฉันหายแต่ว่าหาเท่าไรไม่เห็นแค่เธอจ้องตาก็เป็นวิ่งวิ่งวิ่ง หัวใจที่ห่วงวันนี้หายเธอเห็นไหมทำหน่อยอยากรู้อยากจะให้เธอน่าดู วิ่งวิ่งวิ่ง ที่ไหน
บอกเลยว่าเพื่อน
โอ๊ยสดใสจังเลย
เพื่อนเพื่อนๆสดใสมาก
ใช่แล้ว
เพื่อนๆเต้นเหมือนเพื่อนๆอายุแบบ3 ขวบ
ให้ทักทายอย่างเงี้ย
วัยรุ่นเหรอเป็นวัยรุ่นเหรอ
วัยรุ่นมากวันนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำเลยนั่นก็คือ
ถูก จ้ะ เมกาเม
เย้
คือเขาบอกงี้บางครั้งอ่ะการทาครีมบำรุงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอ
ค่ะ ใช่
มันก็จะอยู่แค่ข้างนอก
ใช่
ซึมเข้าไปมันก็อาจจะซึมได้ไม่เยอะขนาดนั้นสิ่งที่ดีที่สุดในการบำรุงนี้ก็คือการทานเข้าไปข้างในร่างกายของเรา
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหมก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับช่วยเรื่องผิวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
ถูกต้องแล้ว จะบอกว่าผลิตภัณฑ์เมกามินะคะดูจากสีสันน่ะของสีเนาะสีสันสวยสดใสเหมาะกับวัยพวกเราเลยเธอ
จ้า ใช่แล้วเพื่อนๆ
คือต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีส่วนผสมหลักเนี่ยก็คือตัวอาซาอิเบอรี่เพราะว่าตัวอาซาอิเบอรี่เนี่ยคุณผู้ชมมันมีสารคุณค่าทางโภชนาการที่สูงมากถ้าเปรียบเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นๆนะคะซึ่งปัจจุบันเป็นผลไม้ที่มี
จ้า จ้า ถูก
antioxidant สูงมากกว่าชนิดอื่นๆดูนี่ดูนี่ดูนี่คุณผู้ชม
นี่ไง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 เขาบอกว่ามะเขือเทศ188ลูกจะเท่ากับอาซาอิเบอร์รี่เนี่ย10 กรัม
ใช่และอีกตัวหนึ่งคือมี grape seed ช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะแล้วก็มี
ใช่
acerola cherry นะคะเป็นวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะแล้วก็มีมะเขือเทศ
ครับ tomato
tomato ช่วยกระชับรูขุมขน
จ้า
มีแอปเปิลลดความแห้งกร้านของผิวได้
ถูก
แล้วก็มี citrus aurantium aurantium คือช่วยให้ผิวพรรณและดูกระจ่างใส
เออ ครับ
มีส่วนผสมของยีสต์เบต้ากลูแคนถึง 85% ช่วยเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ยังมีตัวฟรุกโตส
จ้า
ตัวที่จะช่วยระบบย่อยอาหารทำงานได้ดียิ่งขึ้นซึ่งแล้วมีอีกตัวหนึ่งว่านหางจระเข้
ทำไม ครับ
ช่วยลดสิวได้
เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเมกามิเนี่ยมีคุณสมบัติเด่นๆอะไรบ้างเมกามินะไม่มีส่วนผสมของคอลลาเจนดังนั้นก็จะเห็นผลไวกว่าคอลลาเจนทั่วไปเนี่ยถึง10
ค่ะ
เท่าไม่ใส่ตัวทำละลายก็คือไม่ใส่เคมี
ค่ะ ใช่ไม่ใส่เค่มีแล้วก็
ตางๆ ไม่มีน้ำตาล
อันนี้ก็ใครที่แบบกลัวว่าจะทานของชงๆแล้วจะกลัวว่าอ้วนก็ไม่อ้วน
ถูกต้องอีกตัวหนึ่งที่เลิศมากคือมีเบต้ากลูแคนหลาย
อันนี้ดี
คนฟังแล้วก็ชอบนะ
ค่ะ
เบต้ากลูแคนเนี่ยเขาจะไปทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงก็จะบรรเทาอาการภูมิแพ้หวัดต้านไวรัสต่างๆได้เมื่อรับประทานอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
มีพรีไบโอติกคือ FOS ก็จะช่วยเรื่องของระบบการขับถ่ายนั่นเองนะครับแล้วก็ทานเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ชะลออายุผิวที่ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวพวกฝ้ากระสิวผิวคล้ำพวกแต่งหน้าไม่ติดต่างๆเนี่ยทานไปมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดใครแบบกังวลเรื่องความปลอดภัยนะไม่ต้องกังวลเพราะอะไรเมกามิครับขึ้นทะเบียนอย.สบ3เป็นทะเบียนพิเศษดูจากข้างกล่องได้เลยอ่ะเธอโชว์ซีด้า
ใช่ ค่ะ ข้างกล่องข้างกล่อง
นี่ข้างกล่องตรงนี้
ค่ะตรงนี้ใช่ไหม
นี่ มีเลขอย.อยู่
ใช่เลขที่อย.
ก็สามารถเข้าไป search ดูได้แบบนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าไอ้ทะเบียนพิเศษเนี่ยคือต้องส่งสารสกัดไปตรวจแลบก่อนเมื่อแลบแบบสารสกัดผ่านอย.ปั๊บเนี่ยเขาก็จะขอตรวจกล่องซึ่งตามหลักปกติอย.เนี่ยไม่อนุญาตให้ใส่เครื่องหมาย
ค่ะ
GMP ที่กล่องอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยกล่องของเมกามิจึงถูกต้องทุกอย่างเพราะอย.ตรวจเองนะจ๊ะ
ใช่เพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงนะคะสำหรับใครที่อุ๊ยกลัวว่าทานเมกามิแล้วจะปลอดภัยต่อร่างกายหรือเปล่านี่คือสารสกัดจากผลไม้
จ้ะ อ๋อ
มีส่วนสำคัญที่ทำให้ผิวของคุณแลดูกระจ่างใสมากขึ้น
จ้ะแม่
แล้วก็ไม่มีสารเคมีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเลย
ถูกจ้ะแม่ หลายคนอยากรู้ว่าเมกามิทานยากไหมง่ายมากเลย
เดี๋ยววันนี้สาธิตให้ดูปกติแล้วเนี่ยเมกามิ1ซองนะคะคุณผู้ชมสามารถผสมไปในน้ำประมาณ 200-250 มิลลิลิตรได้
จ้า
ก็คือประมาณน้ำ1แก้ว
น้ำหนึ่งแก้ว
ใช่แนะนำค่ะเนื่องจากว่าเมกามินะคะไม่มีสารส่วนผสมของสารละลาย
จ้า
แนะนำว่าเทไปคนไปนี่เทไปคนไป๋แบบนี้นะคะ
เก แนะนำนะครับให้ดื่มให้หมดภายในทีเดียวอย่าชงทิ้งไว้ดื่มไปครึ่งหนึ่งแล้ววิ่งไปเล่นกับแมวแล้วกลับมาดื่มอีก
ใช่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเธอพูดถึงตัวเองใช่ไหม
อย่า ใช่ ดื่มไปครึ่งหนึ่งปุ๊บอาไปเกาพุงแมวหน่อยหนึ่งจ้ะ
<laughs> ไม่ได้ เพราะว่าสารตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรใด ๆ เลยนะคะ เมื่อชงแล้วเนี่ยมันก็จะได้สารสกัดที่มีส่วนผสมอยู่ในเมกามิทั้งหมด แล้วก็ดื่มได้เลยก็
นี่ไง
ใช่ นี่ไงก็ละลายแล้วใช่ก็จะช่วย
เสร็จละ ฉันจะดื่มให้ดูเลยดีปะ
อยากรู้รสชาติเป็นยังไง เธอลองดื่มซิ
เอายัง
เอาเลยเอาเลย
เอายัง
เอาเลย
เฮ้ยป้าตื่นเต้นนะเอายัง
เป็นเราเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องฉันกินเองหนึ่งสองสาม
<laughs> ลองดูลองดูรสชาติเป็นยังไงอ๋อง
อร่อย
รสชาติแบบว่ามันจะดูเป็นแบบเหมือนทานน้ำผลไม้
หวานหวานเปรี้ยวๆเหมือนทำนั้นผลไม้
เอ้ยอร่อย อร่อย
เห็นไหม
อันนี้ดีคุณผู้ชม
ดีจริงๆ
ดีจริง
เท ชงดื่มผิวพรรณของเราก็จะดูขาวกระจ่างใสและดูอ่อนวัยและดูกระชับขึ้นเมื่อทานต่อเนื่องอย่างเป็นประจำ
ใช่ ถูกต้องแล้ว
แล้วที่สำคัญเบต้ากลูแคนเนี่ยเป็นส่วนผสมที่เลิศมากเขาจะทำให้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยแข็งแรง
ค่ะ รีบไปไหนรีบไปไหน
อะไรนะ
รีบไปไหน
เวลาใกล้หมด
อ๋อโอเค <laughs> วันนี้เมกามิเนี่ยเอาของมาให้เรารีวิว
กลัวหมด จ้า
ต้องมีโปรพิเศษสำหรับ ATime Shop โดยเฉพาะแน่นอนเป็นโปรอะไรไปชมเลยจ้า
โปรสุดคุ้มวันนี้ซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเมกามิ 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่องในราคาเพียง 870 บาท จากปกติ 1,319 บาท พิเศษเฉพาะ ATime Shop แถมเจลแอลกอฮอล์ 1 หลอด และครีมกันแดด 1 ซองฟรี โทรเลยที่ 02-113-1933 หรือเลือกช็อปได้ที่ Line @AtimeShop
เลิศมาก
เลิศ วันนี้ให้ได้ดู3ตัวเลยนะคะชอบตัวไหนก็สั่งซื้อกันได้
หรือจะซื้อทั้งหมด3ตัวเลยเราก็ไม่ว่าเพราะว่านี่คือคุ้มค่าสุดๆแล้วนะครับ
add Line @AtimeShop ค่ะถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้
ใช่จ้ะ
หรือจะโทรไปก็ได้ถ้าเกิดว่าอยากคุยนะคะ
ถูกต้องนะครับเอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยทุกคนที่เข้ามาพูดคุยกันแล้วก็เข้ามาดูสินค้าใน ATime Shop นะจ๊ะ
ศุกร์หน้าเดี๋ยวติดตามกันต่อนะคะเราจะมีสินค้าอะไรมารีวิวกันอีกบ้างใน ATime Shop นะคะ
ใช่แล้ววันนี้เราส่งคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ATime Shop ช็อปเลยตอนนี้ที่ Line @AtimeShop.